ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เป็นเวลายามเช้านะครับผมก็ได้เอาไอ้ องค์บากครับ ออกมา ไล่ร้านนิดนึงไล่เรือนิดนึงครับหลังจากที่ พึ่งเต็มนะครับถ่ายขนผึ้งเต็มเต็มสมบูรณ์แล้วครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับตอนนี้ผมเพิ่งเอาออก มาขึ้นเสาไฟเป็นครั้งแรกครับหลังจากที่ ถ่ายไป นานพอสมควรครับตอนนี้ก็เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับก็เลยเอามา test ที่หน้าค่ายมวยครับหลังจากที่ปลุกนักมวยวิ่ง ก็เลยเอามาขึ้นเสาไฟที่หน้าค่ายมวยดูนะครับ ก็เป็นไอ้องค์บากครับเป็นนกจากเพชรบูรณ์ภูเขาสูงครับเป็นบ้านเดียวกับไอ้จงสนั่นครับ ตัวนี้เฉลยสองร้อยอัพครับอยู่กับผมก็นับไม่ถ้วนครับ หลังจากที่อยู่กับผมก็ต่อมาเรื่อยๆแล้วหลุด หลุดขนหลุดครับก็เลยพักไปพักไปแล้วเพิ่งเอาออกมาครับ ไอ้ องค์บากครับ อีกไม่ นานครับผมก็ต้องออกล่าอาณานิคมหรือนักล่าสายไฟครับ ไอ้ องค์บากหลังจากที่อยู่ป่าสูงเขาเพชรบูรณ์ครับ ก็ได้นำเข้ามาสู่ ยิมหรือค่ายมวยของผมครับ ต้องขอขอบคุณเพนียดของผู้ใหญ่อ้วนครับที่ให้มาใช้ให้มา ต่อนกครับเป็นเพนียด ราคาย่อมเยาราคาลากหญ้าแตะต้องได้ครับพร้อมกับไม้ส้าวราคาย่อมเยาครับนกต่อนกฝึกนกใหม่ นกเฉลยหรือนกจะเจนแล้วครับติดต่อไปนะครับที่พ่อใหญ่อ้วน หรือ ในขุนสลึมลืมบ้านเลขที่ส่วนเพนียดเราสั่งใน Lazada ได้นะครับของพ่อใหญ่อ้วนจะมีทุกแบบครับสั่งไปได้เลยครับ กับพ่อใหญ่อ้วนครับสำหรับท่านที่ต้องการเพนียดหรือต้องการไม้ส้าวครับ ก็ขอแนะนำ ของพ่อใหญ่อ้วนนะครับเป็นราคารากหญ้ามาตรฐานแข็งแรงครับ ใช้แล้วติดใจครับสำหรับเพนียดของพ่อใหญ่อ้วนครับ ราคาย่อมเยาราคามิตรภาพแล้วก็ส่งทั่วราชอาณาจักรนะครับสำหรับท่านที่ต้องการเพนียดครับ อย่าลืมนะครับเรื่องเพนียดต้องพ่อใหญ่อ้วนเท่านั้นนะครับขอบคุณครับ